มื้อนี้สิร้องเพลงสู่ฟังเด้อจ้า ม่วนบ่ม่วนก็ฟังเอา เน้นเพลงอิหยังก็ของตั๊กแตน ขอโทษทำไมเมื่อใจเธอนั้นไม่รู้สึกผิด ในเมื่อเธอคิดกำไรชีวิตคือการนอกใจ เธอก็รู้ว่าฉันต้องเจ็บ แต่เธอก็ยังทำมันลงไป ที่ผ่านมาฉันไม่เชื่อใคร คิดว่าเป็นข่าวลือเท่านั้น เมื่อเจอกับตาหัวใจก็เห็นแต่ฟ้ามัวหม่น เพิ่งรู้การโดนคนรักหักหลังมันทรมาน ไม่อยากมองหน้าคนมักง่าย ไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น อยากบอกเธอแค่เพียงสั้นๆ ให้เลิกแล้วต่อกันทุกอย่าง ผู้หญิงอย่างฉันรักผู้ชายได้ครั้งละคน และความเชื่อใจฉันให้ได้แค่คนละครั้ง ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ต้องตัดใจตีตัวออกห่าง รักแค่ไหนก็ต้องแยกทาง ดีกว่ารอฟังคำคนหลายใจ ครั้งเดียวมันก็เกินพอ